อืม เจริญพร อรุณสวัสดิ์ยามเช้า นะ วันนี้น้องทำอะไรมารู้ไหม ทำไข่เจียวเจมา หน้าตาเหมือนมากเลย <laughs> เมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่โอ้โหคนเข้ามาดู Facebook Live เยอะเลยทีเดียว ทั้ง ดูสด ยังไม่เท่าไหร่เนาะแต่ว่า แชร์แล้วก็ดูตามหลังเนี่ยเยอะมาก วันเดียว หนึ่งพันสี่ร้อย วิวเลยเนาะ นะก็แสดงว่า เป็นเรื่องราวที่ไม่เคยถูก ถูกกล่าวขานมาก่อนหรือว่าถูกพูดมาก่อนนั่นเอง <coughs> วันนี้ก็จะมาต่อนะมาต่อว่า โอ้โหการที่เราจะเอาบุญใหญ่กับคุณยายนี่มันยากยากมากๆนะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าหลวงพ่อท่านทุ่มหน้าตักจริงๆนะฮะ เมื่อวานพูดถึงเรื่องของการขนคน คนหนึ่งล้านคนนะ มาวัดพระธรรมกาย มาอย่างไง เพราะฉะนั้นมันต้องมีประเภทที่มาก่อน ถูกไหมต้องมาก่อนเนาะ นะสอง มามาขณะงาน นะฮะไอ้ประเภทมาหลังไม่นับ <laughs> เพราะมาไม่ทันนะ มันต้องมาก่อน แล้วก็มา ขณะงาน นะถามว่ามาก่อนมีปัญหาไหม มาก่อนเนี่ย
มี
มี <laughs> ทำไมอ่ะไม่จะอยู่ยังไงถูกไหมมันจะอยู่ยังไงสองไม่จะกินยังไง นะสามจะเข้าห้องน้ำยังไง นะ แล้วในระหว่างวันเนี่ยจะทำอะไร ก็ต้องมีคนดูแลอีกโอ้โหเรื่องเยอะเลย นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีกลุ่มคนที่จะมาคอยดูแล ตรงนี้ นะ ไหนๆก็จะมาแล้ว นะหลวงพ่อท่านก็เลย ช่วงการก่อนเตรียมงานเนี่ยนะสำคัญมากๆเราก็รู้อยู่แล้วเมื่อวานบอกว่า นิมนต์พระมา สามหมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ คำว่า สามหมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ พระผู้ติดตามอีกอะไรอีก ก็น่าจะเหยียบเหยียบแสน นะพอบอกว่า สามหมื่น กว่าวัดแล้ววันนั้นเนี่ย <coughs> ถวาย เพื่อสวดพระอภิธรรม นะครั้งสุดท้าย นะสลายร่างคุณยายเนี่ย จึงได้ถวายไตรจีวรเนี่ย ให้กับ เหล่าคณะพระภิกษุสงฆ์นะ ทั่วสังสังฆมณฑลเลยที่มาทั่วประเทศนี่แหละ สามหมื่น ถามว่าถ้า ถ้ามาแล้วเนี่ยหลวงพ่อท่านก็ให้นโยบายบอก อยากจะให้ห่มสีเดียวกัน โอ้โห ยากไหมห่มสีเดียวกันเนี่ย
ยาก
หลายสีเนาะ แล้วพอบอกว่าห่มสีเดียวกันอย่างน้อยต้องมีเท่าไหร่ ถูกไหมฮะ นี่คนนั่งแพ็คคนนั่งจัดจีวรอยู่นี่ฮะพระเจ้าอุเทนนี่ น่าสาธุนี่พระเจ้าอุเทนนี่ ท่านบอกว่าโอ้โหนี่ผมนึก พอเล่าเรื่องนี้ผมนึกจำได้เลยเนี่ย ถวายสามหมื่น แต่ผมต้องเตรียมหกหมื่น หกหมื่นนะ หกหมื่นไตร ในเวลานั้นนะ พระวัดพระธรรมกาย มีกี่องค์ให้ถ่าย เมื่อปีสี่สองเมื่อปีสี่สาม นะงานสลายร่างคุณยายเนี่ยปีสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปีสี่สามเนี่ยนะพระวัดพระธรรมกายมีกี่องค์ จัดงานล้าน จัดงานล้านนะต้องบอกงี้นะ พระวัดพระธรรมกายมีอยู่สามร้อยกว่าองค์ เป็นไปได้เหรอ จะพับจีวรยังไงให้ได้หกหมื่น นะ ตายสิครับ ทำยังไงอ่ะ นะ พอนโยบายมาเสร็จปุ๊บ หลวงพ่อธรรมะท่าน เป็นผู้มีอัจฉริยภาพมากเลย พอคุณยายเนี่ยท่านละสังขาร <coughs> หลวงพ่อท่านก็ให้ จัดพิธีสวดพระอภิธรรมให้กับคุณยาย ทุกคืน นะ พอหลังจากสวดพระอภิธรรมคุณยายทุกคืน นะ จบสองทุ่มกว่า สวดเสร็จปุ๊บนั่งสมาธิ นะครับหลังๆก็จะมีเทศด้วย นะ ก็ สองทุ่มสามทุ่ม พระอาจารย์อุเทนท่านก็จะไปดักอยู่ตรงหน้าสภาหลังสภาเพราะจัดอยู่หลังสภา เขาเรียกห้องแก้ว ห้องแก้วเรือนทองคุณยาย เพื่ออะไร เพื่อเอาโยมที่มาฟังสวดนี่แหละพับจีวร <laughs> ดีไหม หกหมื่นกว่าชุดนะ แล้วพอเวลางวดเข้างวดเข้า เท่าที่จำได้นะเดือนสุดท้าย <coughs> นะ หลวงพ่อธรรมะ หลวงพ่อเนี่ยท่านก็มีนโยบายว่า ให้มีการจัดธุดงค์ ธุดงค์ฮะ ธุดงค์ให้ญาติโยม มาค้างค้างวัดเนี่ย มาค้างเป็นเดือนครับถามว่ามาจัดธุดงค์ค้างเป็นเดือนเพื่ออะไร ยอดตอนนั้นพระมีอยู่สามร้อย <laughs> เจ้าหน้าที่อุบาสกอุบาสิกาก็หลักร้อยฮะ เนาะ พนักงานก็หลักร้อย แต่จะจัดงานล้านมันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าไม่มีกำลังคนมาเพิ่ม หลวงพ่อธรรมะท่านก็เลย ให้เอาญาติโยมนี่แหละ ที่ ว่างเว้นจากภารกิจแล้วเนี่ย ก็มาอยู่วัดดิ มาอยู่วัดมาเอาบุญกัน มาอยู่กันเป็นเดือน พอมาอยู่ป้าๆเนี่ยมาอยู่กันเป็นเดือนเนี่ยต้องมีคนดูแลไหม มีฮะ จึงต้องตั้งทีมงานเลยนะ ทีมงาน นะเพื่อดูธุดงค์ เพื่อ พอเช้าก็มีการสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิ นะแล้วก็รับประทานอาหารเช้า นะ พอเสร็จรับประทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บก็ มีการเคลียร์ทำความสะอาดวัฒนธรรมคุณยายคือไม่ใช่อยู่เปล่านะ พออยู่แล้วก็ ฝึกวัฒนธรรมคุณยายไปด้วย พอ จัดนะทำเรียนรู้วัฒนธรรมคุณยายเสร็จเรียบร้อย นะ แล้วพอหลังเพลหลังบ่ายก็ จะมาทำรับบุญกัน หลักๆเลยก็คือมารับบุญแล้วก็ มาฝึกตัว และชุดป้าๆที่มาอยู่วัดนี่แหละ ในวันงานคืออะไร คืออาสาสมัครผู้นำบุญครับ นะ จากป้าๆที่แบบ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอ่ะ แต่พอในวันงานนี่คือ เป็นผู้นำแถวเป็นผู้นำรถเป็นผู้นำบุญเป็นผู้นำเข้าสู่ พิธี เอาป้าๆมานะ อีกงานหนึ่งถามว่าพอไล่เลียงแล้วเนี่ยดูประวัตินะ จากปี สี่สองเนี่ยนะสี่สอง ทางทาง <coughs> จากปีสามเก้า สี่ศูนย์ สี่ศูนย์นะสี่ศูนย์นี่ทางก้าวหน้าแสน ทางก้าวหน้าทางก้าวหน้านี่คือการ สอบธรรมะ ของนักศึกษาของเยาวชนเนี่ย หนึ่งแสนนะ พอปีสี่ศูนย์ขึ้นปีสี่หนึ่งเนี่ยนะ หลวงพ่อธรรมะท่านมีนโยบายให้เอาจัดทางก้าวหน้าหนึ่งล้าน ทางก้าวหน้าจัดสอบ นะเรื่องเกี่ยวกับมงคลชีวิตเนี่ยหนึ่งล้านคนให้ได้ พอได้หนึ่งล้านเสร็จปุ๊บ ก็จะจัดเป็นโรงเรียนกัลยาณมิตร อาจารย์ในโรงเรียนก็เป็นอาจารย์ ที่เป็นยอดกัลยาณมิตรในโรงเรียน นะ หลวงพี่กำลังพูดถึงอะไรพูดถึงว่า เอออุบาสิกาแก้วแสนนี่มันมาอย่างไง จู่ๆไปตามมาแสนนั้นเป็นไปได้ยากนะ ถ้ามันไม่มีผู้นำในชุมชนนะ โอ้ ท่านปรูพรมไปตั้งแต่นี่แล้วตั้งแต่ทางก้าวหน้าหนึ่งล้านแล้ว พอทางก้าวหน้าหนึ่งล้านเสร็จปุ๊บ ทั่วประเทศไทยจะมีโรงเรียนถูกไหมล่ะ ในโรงเรียนที่สอบทางก้าวหน้านี่แหละ ก็จะเป็นเป็นตัวหลักที่จะไปชวน นะญาติโยมนะ อุบาสิกาแก้วนออ่อนทั้งหลายเนี่ยมา เห็นไหมมันเป็นเครือข่ายมันโยงใยกันไปหมดเลย แล้วหลังจากนั้น พอได้ป้าๆพวกนั้นมาแล้วทำไงต่อ เพื่อที่จะให้เข้าไปชุมชนจากทางก้าวหน้าก็เป็นบ้านกัลยาณมิตร จำได้ไหม พอบ้านกัลยาณมิตร มานี่ก็ ทำให้ในชุมชนนั้นแข็งแรงขึ้น นะทำให้ชุมชนนี้นั้นแข็งแรงขึ้นพอแข็งแรงขึ้นปุ๊บ จึงสามารถพาอุบาสิกาเนี่ย หน่ออ่อนทั่วประเทศมาได้ นะ เห็นไหมภาพมันภาพมันต้องชัดทีเดียว จากเยาวชนไปสู่โรงเรียนโรงเรียนไปสู่เยาวชน นะแล้วจากเยาวชนก็มาเป็น เป็นอะไร เป็นอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อน พออย่างที่เรียนบอกว่า แล้วพระเนี่ย ถ้ามากันเป็น หลายแสนเนี่ย จะจัดระเบียบกันยังไง ใครจะมาช่วย พระในวัดสามร้อยเอง ทำกันไม่ไหวนะ อ่ะ ต่อไปก็เลยมีโครงการ พระกัลยาณมิตร เห็นไหม มีโครงการพระกัลยาณมิตร แล้วก็เลยสร้าง นะ เขาเรียกอะไรหมู่บ้าน นะพระกัลยาณมิตรขึ้นมา เพื่อ นิมนต์พระที่อยู่ที่ไม่ใช่วัดพระธรรมกาย ที่อยู่รอบๆเนี่ยนะทั่วประเทศ มาอบรมที่วัดพระธรรมกาย เพื่อ เพิ่มศักยภาพ นะความรู้ นะหรือว่าความสามารถหรือว่าคุณธรรมเบื้องต้น ให้ท่านเนี่ยรู้ เพื่อที่จะ ในวันสลายร่างคุณยายเนี่ย ท่านจะได้เป็นกัลยาณมิตรเป็นพระกัลยาณมิตร นะให้กับพระที่มาอีก สองสามแสนคนเอ้ยพระที่มาแสนคนได้ แสนแสนรูปได้ นี่ไง คือทุกอย่างเนี่ยถูกจัดวางอย่าง อย่างเป็นระเบียบอย่างเป็นระบบ นะ เริ่มต้นท่านมองอย่างนี้นะหนึ่งการปฏิสันถานนะ หนึ่ง อะไรบ้าง หนึ่ง อาหารเป็นที่สบาย นะสองสถานที่เป็นที่สบาย สาม บุคคลเป็นที่สบายสี่ ธรรมะเป็นที่สบาย เห็นไหม พอเริ่มตีโจทย์ว่าล้านคน มาเนี่ยอาหารเป็นที่สบาย ท่านก็เริ่มไล่แล้วครับ อาหารเป็นที่สบายเนี่ยเป็นอาหารโยมกับอาหารพระ โยมที่มาเนี่ยมีด้วยกันอยู่สองแบบ โยมที่มาค้าง กับสองโยมที่มางาน นะ ในวันงานจะเตรียมไงให้ได้ล้าน จึงมีแพ็คอาหารกระป๋อง ข้าวกระป๋องแกงกระป๋อง ผัดผักกระป๋อง นะมีหมดอะทุกอย่างกระป๋องเนี่ย น้ำก็กระป๋องงานน้ำถ้วย นี่ แล้วใครทำพระทำ เจ้าวาดปัจจุบันนี่แหละ นะพระอาจารย์อิทธินี่แหละ เป็นผู้ทำอาหารกระป๋องเนี่ย อาหารพระล่ะครับโอ้โหอาหารพระนี่หนักเลย ถามว่าหนักยังไง จะถวายอาหารกระป๋องได้ไหม <laughs> พระมาแสนนะฮะถวายอาหารกระป๋อง หมดเลย หลวงพ่อท่านไม่ได้เลยท่าน อาหารต้องถวายด้วยความปราณีต พอบอกอาหารอาหารต้องถวายด้วยความปราณีต ปราณีตยังไง หนึ่งภาชนะก็ต้องปราณีต สองที่นั่งก็ต้องปราณีตที่ขบฉันก็ต้องปราณีต สาม แม้แต่ภัตตาหารที่ถวายก็ต้อง ปราณีตและร้อนด้วย โอ้โหโจทย์นี้ยากนะฮะร้อนเนี่ย นะ จึง มี จึงเริ่มเกิดการปฏิวัติการขบฉันของวัดพระธรรมกาย อ่ะพี่พูดอย่างนี้นะ ก่อนหน้านั้น พระสามร้อยรูป อยู่ด้วยกัน อย่างสงบ <laughs> ฉันยังไง ฉันด้วยจานสแตนเลส ช้อนสแตนเลส นะ ฉันชาชามสแตนเลสกับช้อนสแตนเลส พอเวลาฉันเนี่ยฉันเพื่ออะไร ทำไมถึงใช้จานและช้อนสแตนเลส
เพื่อให้สำรวมไม่ให้เสียงดัง
นะ หลักสำคัญคือเพื่อฝึกสติ เพราะถ้า เกร็งทีหนึ่งก็ ดังหนูไหม ถ้าเกร็งหลายๆหลายๆองค์พร้อมๆกันสามร้อยเป็นไงฮะ โอ้โหสนั่นเนี่ยนึกนึกว่าอุ้ยหมดเวลา <laughs> เพราะฉะนั้นฉันเพื่อฝึกสติ นั่นที่สภาธรรมกาย หลังคาจาก ก็ฉันกันอย่างนั้น แต่พอจะ เริ่มงานยายเนี่ย <coughs> สมมุติถ้าพระมาแสนแล้วใช้ ใช้ช้อนชามสแตนเลสเป็นไงเกิดขึ้น พระที่ไม่ได้ฝึกตัวมาไม่ได้ฝึกสติมาเป็นไงเอ่ย โอ้โห น่าจะหมดศรัทธาละ <laughs> โอ้โหดังมากนี่เขาจะนี่ท่านจะไปออกรบกันเหรอ เพราะฉะนั้น เอาไง เพราะฉะนั้นก็ต้องหาภาชนะที่หนึ่ง ไม่ดัง สอง ดูแลรักษาง่าย นะสาม แตกหักยาก สี่ดูปราณีตสวยงามด้วย นี่คือโจทย์ จึงเป็นที่มาที่ไปของ เมลามีน จึงมี ถ้วยชามที่เป็นเมลามีนออกมา เพราะเมลามีนมันก็คือกึ่งกึ่งพลาสติกเห็นไหมฮะแต่เป็นคล้ายๆกับ พลาสติกเคลือบเคลือบแข็งอะ แล้วมันก็พิมพ์ลายได้สวยงาม พอเวลาช้อน สัมผัส ตีก็ดังไหม ไม่ดังเออไม่ดัง ดูปลานี่ไหมดูปลานี่ดูอย่างน้อยก็ดูปลานี่ก่อน ถ้วยชามพลาสติกอะ <laughs> นะ แล้วต้องใช้เท่าไหร่ล่ะ โอ้โหต้องใช้เท่าไหร่อีก นโยบายก็คือ อย่างน้อยๆต้องมี หนึ่ง น้ำแกงหนึ่งละ สอง พวกอาหารคาวต้องมีอย่างน้อยอีกสาม เนาะ แกงหนึ่ง อาหารคาวอีกสาม ขนมหวานล่ะมีถ้วยเล็กอีก เนาะ แล้วก็มีจานอีก เนาะโอเค เพราะฉะนั้นจานเมลามีนต้องใช้กี่ใบ คำนวณ ถ้าพระมาแสน จานต้องมีแสน ชาม ถ้าพระมาแสน ในหนึ่งในหนึ่ง หนึ่งวง มีอยู่หกรูป เอาหนึ่งแสนมาหารหกสิเหลือเท่าไหร่ นะ สามหมื่นสามพันใช่ไหมฮะสามหมื่นสามพันสามร้อย จุดสามสาม โต๊ะ อ่ะตีง่ายๆว่า สามหมื่นสี่แล้วกัน จึงต้องจัดเตรียมภัตตาหาร สามหมื่นสี่พันวง สามหมื่นสี่พันวงคูณด้วย ชามที่เป็นซุปเนี่ยนะ หนึ่งหนึ่งอย่าง เพราะฉะนั้นในหนึ่งในชามอย่างน้อยต้องมี สามหมื่นสี่พัน ถ้วย อ่ะแล้วถ้าเป็นกับล่ะ อีกสองสามอย่าง ถ้าสามก็คูณเข้าไปอีก สามหมื่นสี่พัน ก็กลายเป็นแสนสองหรือแสนสามใบ อืม ถ้วยน้ำล่ะ ต้องมีไหม ถ้วยมีอีก เมื่อก่อนวัดพระธรรมกายใช้ถ้วยแก้ว แตกไหม แตก มันต้องเปลี่ยนใหม่ ก็เป็นถ้วยถ้วยถ้วยพลาสติกถ้วยเมลามีนอีก นะ ช้อนอีกอะ ส้อมอีกอะ ยังไม่พอนะ จัดให้ปานีต ต้องมีแผ่นรองไหมโอ้โห ละเอียดมากนะ แผ่นคุมโต๊ะ แล้วโต๊ะล่ะทำยังไง ในระยะเวลาแค่เดือนสองเดือนเนี่ยจะทำยังไงให้ได้โต๊ะ สามหมื่นสี่พัน ตัว คิด จะมีบริษัทไหนที่สามารถรับทำโต๊ะ ภายในหนึ่งเดือน สามหมื่นสี่พัน ตัวได้บ้าง ยาก แล้วงบประมาณล่ะ ไม่ไหว แล้ว ถ้ามันเป็นโต๊ะแบบถาวร หลังจากงานล่ะ ตายเลย มันจะกลายเป็นขยะ กองโตเลยทีเดียว โต๊ะสามหมื่นกว่าตัว แล้วทำยังไงอ่ะ อ๋อ งั้นต้องทำเป็นโต๊ะพับ แล้วเวลารับประเคนล่ะ ต้องมีโต๊ะเล็กๆ เพื่อรับประเคน ก็ต้องพับได้เหมือนกันนะ แล้วสเปคนี้มีใครมีใครเขาขายไม่มี โต๊ะชาวบ้านเขาก็โต๊ะสี่เหลี่ยม แต่โต๊ะพระนี่คือโต๊ะที่มันจำลองเป็นโต๊ะกลม เพื่อฉันรอบวง เป็นโต๊ะจัดงานเลี้ยง ทำยังไง
เปิดโรงงานเองเนาะ
เปิดเองเลยฮะ พระหล่อเชื่อมเองเลยฮะ พระเลยต้องทำโต๊ะเอง ทำขาโต๊ะพับเองเชื่อมเหล็กเอง นะ ตัดวงรอบโต๊ะเอง อย่างนี้ นี่เห็นไหมนี่คือความละเอียดอ่อนที่จะเอาบุญกับคุณยาย แม้แต่ภัตตาหารที่ทำที่ทำถวายในวันนั้นเนี่ย <coughs> นโยบายคือถวายอาหารร้อน จึงจะต้อง ทำครัวกันบนสภาเลยทีเดียวแหละ <laughs> เพื่อเปิดเพื่อให้ได้อาหารร้อนแล้วก็ต้อง ต้องคำนวณอีกนะว่า จะเปิดกี่จุด เพราะกี่จุดจะบริการได้กี่จุด จะถวายได้เท่าไหร่ แล้วแม่ครัวก็ต้องมีกี่คน แล้วชุดถวายล่ะ โอ้นี่ก็เตือนจังเลยหมดเวลารอบสองแล้ว <laughs> ดีไหม
ดีค่ะ
นี่เป็นการเปิดเขาเรียกอะไร เปิดขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนว่าหลวงพ่อคิดงานอย่างไร แล้วหลวงพี่นั่งฟังท่าน ที่ท่าน เรียกฝ่ายนู้นฝ่ายนี้เนี่ย มา มาให้โจทย์ คิดคิดคิด พอคิดเสร็จปุ๊บก็ จนได้ข้อสรุปแล้วก็ออกไปทำงาน พอออกไปทำเสร็จปุ๊บเจอปัญหากลับมาอีก แล้วก็ไปทำใหม่ เจอปัญหากลับมาอีกทำใหม่ แล้วถามว่าท่านปล่อยไหมไม่ปล่อย ท่านบอกการจะเอาบุญกับคุณยายปล่อยไม่ได้ ไม่ปล่อยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยุ่งมากๆยุ่งจริงๆยุ่งที่สุด และทุกเวลาทุกนาที ท่านเนี่ย นึกอย่างเดียวเลยว่าจะทำอย่างไรให้ จัดงานถวาย ถวายบุญนี้เนี่ยให้กับครูบาอาจารย์ให้กับคุณยายให้ดีที่สุด จึงจะต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบมากๆเลย เนาะ โอเคพรุ่งนี้ มาฟังกันต่อว่าเตรียมยังไง ต่อเนาะดีไหมเอ่ย
ดี
อ้าวดีกดไลค์นะแล้วอย่าลืมกดแชร์เยอะๆเพราะหลวงพี่ว่า ใครที่ได้รับรู้รับฟังเนี่ย ก็จะเป็นพื้นฐานความคิดได้เลยนะว่าการจะการที่เราจะเปิด ทำธุรกิจการค้าหรือวางแผนอะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่นี่แหละสัปปายะสี่นี่แหละ นะฮะ อาหารสถานที่บุคคลแล้วก็ธรรมะ สำคัญ นี่คืออาหารยังไม่จบเลยนะจ๊ะอาหารเนี่ย <laughs> อาหารยังไม่จบนะ สถานที่ยังไม่ได้มาเลยนะครับ บุคคลนี่พร้อมแล้วที่บอกว่าเตรียมธุดงค์เป็นพระกัลยาณมิตรมีบ้างบางส่วน แล้วธรรมะล่ะ ถูกไหม นี่อีกเยอะเลย การจะการที่เราจะเอาบุญใหญ่ก็ต้องเตรียม อีกกี่วันออกพรรษา
อืม
<laughs> ยี่สิบแปดหรือเปล่า
ยี่สิบหกวัน
ยี่สิบเจ็ดมั้ง <laughs> นี่เห็นไหมขนาดนั่งไล่ไปทุกวันยังลืมเลยนี่ นะยี่สิบเจ็ดวันออกพรรษานะอีกกี่วันทอดกฐินวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล
สามสิบสามวัน
อืมตัวหลังนี่ชัดเนี่ยง่ายเนาะ <laughs> นะสามสามวัน มาบุญใหญ่กัน เนาะ อย่าทิ้งบุญบุญนี้สำคัญทีเดียว การทอดกฐินครั้งเดียวในชีวิต ครั้งเดียวในในรอบปีไม่ใช่ครั้งเดียวในชีวิตเดี๋ยวบอกว่าโอ้โยมยังไม่รีบกลับหรอกค่ะนะ ครั้งเดียวในหนึ่งปีมีครั้งเดียวในหนึ่งวัด และที่สำคัญคือ ครั้งนี้จะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ ที่จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ในโลกเพราะจะเป็นหน้าต่างกระจกสีเจ็ดบานสุดท้าย ที่จะติดตั้งเสร็จ นะ โดยกระจกสีทั้งหลายก็มาจาก คุณครูไม่ใหญ่ทั้งนั้นเลย ที่ท่าน ทำแล้วก็ส่งมา ส่วนหลวงพี่มีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียว <laughs> นะมีหน้าที่จ่ายตังค์แล้วก็ติดตั้งอย่างเดียวโอเคอนุโมทนาบุญ สาธุ เราก็รับตั้งใจ หลับตาเบาๆ สบายๆให้ใจของเราแช่มชื่นเบิกบานผ่องใส ให้เป็นที่ดึงดูดความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ให้บุญนี้ เป็นตัวดึง ไม่ว่าจะเป็นโภคทรัพย์สมบัติ ให้เราเนี่ยมีเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี ปรารถนา จะกระทำสิ่งใดๆอันเป็นกุศลให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ แล้วก็บุญนี้ ให้ไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมารวิบากบาปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้มาลายหายสูญสิ้นไป เพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาว ให้ได้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆตลอดชีวิต ตลอดรอดฝั่ง และมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระธรรมกาย รู้แจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ตามติดมหาปูชนียาจารย์ไปทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรม ตั้งใจรับพรนะ สัพพะโร คาวินิมุนโตสัมภสันตัมปวันชินโตสัมภเวรมันติกันโตนิพุโตจตุวังภวสัมพิติโยวิวันชันตุสัมภโรโควินา สตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจันตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
อ้าวไปรวยๆจ้า แข็งแรงธรรมะสว่างไสว เนาะแล้วเราจะได้เตรียมใจใสๆเพื่อมาเอาบุญใหญ่กันนะ แล้วเราก็ส่งกำลังใจ mini heart พร้อมกับยิ้มใสปิ้ง ปิ้งปิ้ง นะ โอเคแล้วเจอกันใหม่จ้าสาธุ